สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่ตามชายฝั่งทะเลบ้านเรานี่เอง แล้วจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่พืชธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ถ้าไอ้หญ้าที่เราเห็นกันอยู่ตามชายหาดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือสุดยอดสมุนไพรเลยล่ะ โอ้โห เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็เริ่มต้นจากคำถามที่น่าสนใจแบบนี้แหละค่ะ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ก็คือเรื่องของผักพื้นบ้านที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ คือถ้าเราไปเดินตามชายฝั่งทะเลอันดามันของบ้านเรานะครับ จะเจอกับพืชชนิดหนึ่งที่ดูเผินๆเนี่ยก็เหมือนหญ้าธรรมดาธรรมดาเลย แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับคนในพื้นที่แล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันคือของอร่อยชั้นเลิศ เป็นวัตถุดิบที่แบบมีค่ามากๆเลยล่ะครับ เอ๊ะ แล้วพืชปริศนาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับผักลิ้นห่านให้มากขึ้นกันเลย พืชที่ว่านี้ก็คือ ผักลิ้นห่านนี่เองครับ ชื่อเขาเก๋มากเลยนะ แปลตรงๆก็คือ goose tongue vegetable ส่วนชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคือ Lornaia sarmentosa ครับ ที่มาของชื่อก็ง่ายๆเลย ตรงไปตรงมามาก ก็คือใบของมันนะครับ มีลักษณะยาวๆ รีๆ ใช่เลยครับ คล้ายกับลิ้นของห่านเป๊ะๆเลย แล้วไม่ใช่แค่ชื่อนะครับที่เด่น คือคนท้องถิ่นบางที่เนี่ย เขาจะเรียกว่าผักหลักไก่ก็มีนะ ลักษณะของมันก็คือเป็นพืชล้มลุกที่เลื้อยไปตามพื้นดินเลยครับ แล้วขยายพันธุ์เร็วมากๆ ด้วยหน่อที่มันทอดเลื้อยไปเรื่อยๆนี่แหละ มันเลยกลายเป็นกอหนาๆอยู่บนดินทรายตามชายหาด อย่างที่ภูเก็ตหรือพังงาเนี่ยจะเห็นเยอะเลยครับ และนี่แหละครับ คือสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้หลายคนมองแล้วก็ เออ ก็หญ้านี่นา ไม่ได้สนใจอะไร แต่มันไม่ใช่แค่ผัก ไม่ใช่แค่หญ้าธรรมดาธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าสรรพคุณที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย บอกเลยว่าน่าทึ่งมากๆครับ คือพอไปดูข้อมูลงานวิจัยแล้วแบบ โอ้โห ผักลิ้นห่านนี่มันเป็นแหล่งรวมสารอาหารชั้นยอดเลยนะเนี่ย อย่างแรกเลยคือมีวิตามิน A สูงมาก อันนี้ก็จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน บำรุงสายตา แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 กับ B9 อีกนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆกับการสร้างเม็ดเลือด ยังไม่หมดนะ ยังเป็นแหล่งของกรดไขมันดีๆ อย่างโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ด้วย แถมยังได้ไอโอดีนจากละอองน้ำทะเลไปเต็มๆ แล้วก็แน่นอนครับ ไฟเบอร์สูงปรี๊บเลย และที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับ คือมันเป็นการเจอกันตรงกลางพอดีเลย ระหว่างภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน กับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ คือคนรุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ย เขานิยมเอาผักลิ้นห่านมาต้มเป็นชาดื่มกันครับ เพราะเชื่อว่ามันช่วยบำรุงเลือดลดไขมัน แล้วพอมายุคนี้งานวิจัยจากมอ หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ออกมายืนยันเป๊ะๆเลยครับว่าไอ้เจ้ากรดไขมันโอเมก้า 3 กับ 6 ที่อยู่ในผักชนิดนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องการหมุนเวียนของเลือด แล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงๆ โอ้โห ภูมิปัญญาคนโบราณนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มีงานศึกษาที่พบอีกว่าสารสกัดจากทุกส่วนของมันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใบ ก้านหรือแม้กระทั่งรากเนี่ยสามารถไปยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียตัวร้ายได้ด้วย อย่างเช่นเชื้อ E. coli ที่ทำให้เราท้องร่วง หรือเชื้อ S. aureus ที่ทำให้แผลอักเสบเป็นหนอง สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ โอเค พอรู้สรรพคุณกันไปเต็มๆแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้เจ้าพืชที่มันดูทรงพลังขนาดนี้เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรอร่อยๆกินกันได้บ้าง มาดูกันครับ แน่นอนครับว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่รสชาติ คือผักลิ้นห่านเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ จะออกมันๆหน่อย แล้วก็มีรสฝาดติดปลายนิดๆ ซึ่งไอ้รสชาติแบบนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนตัวชูโรงทำให้มันเอาไปทำอาหารได้หลากหลายมากๆเลย คือความสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความสารพัดประโยชน์ในการเอาไปทำอาหารนี่แหละ จะกินสดๆเลยก็ได้นะ เป็นผักแหนมกับขนมจีนน้ำยา หรือจะใส่ในสลัดก็เลิศ หรือจะเอาไปผัดไปทอดอย่างผัดน้ำมันหอย หรือชุบแป้งทอดกรอบๆอร่อยมาก หรือจะเอาไปใส่ในเมนูต้มๆแกงๆอย่างแกงส้ม ต้มจืดหรือต้มกะทิก็เข้ากันดีๆ ยังไม่พอ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือจะเอาไปตากแห้งไว้ชงเป็นชาก็ยังได้อีก คือเรียกว่าเป็นผักที่ทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ครับ อยู่ในครัวนี่คือจบเลย เห็นไหมครับว่าสรุปแล้วเนี่ย ผักลิ้นห่านมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่อาหารจริง ๆ นะครับ มันคือสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่บนหาดทรายบ้านเรานี่เอง แล้วด้วยความพิเศษทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับทำให้ผักลิ้นห่านเนี่ยได้รับการประกาศให้เป็นผักอัตลักษณ์ประจำหาดไม้ขาวที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งมากๆ ที่กำลังช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูพืชชนิดนี้เอาไว้ ไม่ให้มันหายไปไหน เพื่อให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยยังได้รู้จักแล้วก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากมันต่อไปครับ เรื่องราวของผักลิ้นห่านในวันนี้เนี่ยก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วมันยังมีสมบัติล้ำค่าแบบเนี้ยซ่อนอยู่ในท้องถิ่นของเราอีกมากแค่ไหนกันนะ ที่ยังคงรอให้พวกเราเนี่ยกลับไปค้นพบแล้วก็กลับไปเห็นคุณค่าของมันอีกครั้งหนึ่ง